กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานที่เคารพครับผม กระทู้ที่ผมจะกราบเรียนถามต่อไปนี้ เป็นความเดือดร้อน ขีดเส้นใต้ว่าอันแสนสาหัส ของพี่น้องประชาชน นั่นก็คือเรื่องปุ๋ยแพง แล้วเป็นการแพงแบบ เรามีข้อสังเกตที่ผิดปกติ แล้วที่จริงเรื่องนี้ก็ได้มีการซักถามกันมาแล้วหลายรอบ ท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านรองนายกจุรินทร์มาตอบหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องถามอีก โดยเจตนาเนี่ยอยากจะถามพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ ทำไมต้องอย่างนั้นเพราะว่าการตอบกระทู้หลายครั้งของท่านรองนายกจุรินทร์เนี่ย ท่านบอกว่ามันต้องแก้ปัญหาหลายกระทรวง และแน่นอนที่สุดครับการตัดสินใจครั้งสำคัญคือการแก้ปัญหาให้ยั่งยืนเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเจาะจงอยากถามท่านนายก แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าท่านนายกท่านได้มอบหมายมาก็ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับท่านรัฐมนตรีช่วยท่าน มาตอบแทนท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ก็หวังว่าท่านจะให้ความกระจ่างแจ้ง ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้นี่เป็นที่ทราบกันดีว่าเรา ทุกแสนสาหัสกัน ทุกอาชีพแหละ ในประเทศ แต่กลุ่มอาชีพหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ย จะลำบากที่สุด ด้วยราคาพืชผลที่ตกต่ำมาก ตกต่ำลงร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้มาถูกซ้ำเติมด้วย ราคา ปัจจัยการผลิตปุ๋ยยาฆ่าแมลงสูงขึ้นสวนทางอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกดทับกับวิกฤตโควิดที่ตกงาน ทำมาหากินไม่ได้อยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดวิกฤตทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือทุกครั้ง ก็ภาคเกษตร คือตัวอบอุ้ม แก้ปัญหาประเทศไว้ได้ คนตกงานคนไม่มีกินก็กลับไปภาคเกษตรก็อุ้ม คราวนี้ก็เช่นกันครับท่านประธานครับ ภาคอุตสาหกรรมยิ่งชัดตกงานปิดโรงงาน ก็ก็กลับบ้านกัน พอกลับบ้านก็ไปคิดว่าจะต้องไปพึ่งภาคเกษตร คนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ก็กลับไปที่เกษตรหมด ไปแล้วก็ไปเจอสภาพอย่างนี้ ก็คือ วันนี้เนี่ยราคาข้าว ราคาปัจจัยราคาเกษตรตกทุกตัว คุยกันมาแล้วหลายรอบ แต่ที่ซ้ำเติมเข้าไปอีกก็คือสวนทางขึ้นมาก็คือราคาปุ๋ย ผมยกตัวอย่างครับท่านประธานครับ ถามกันมาหลายรอบก็ตอบหลายครั้งวันนี้ยังขึ้นอยู่อีกสสพรรคเพื่อไทยก็ลงพื้นที่ ลงไปทุกพื้นที่ ก็ได้เจอแรง จากชาวบ้าน ปรับทุกข์ร้องทุกข์มา ว่าที่รัฐมนตรีตอบรัฐบาลตอบบอกว่ามีมาตรการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ วันนี้ยังแก้ไม่ได้ปุ๋ยยังขึ้นไป ชดเชยนั่นชดเชยนี่ก็ยังทดแทน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นไม่ได้ จึงฝากร้องทุกข์มาพรรคเพื่อไทยก็มอบให้ผมถาม กราบเรียนอย่างนี้ครับ ราคาปุ๋ยผมยกตัวอย่างท่านประธานครับยูเรียที่ใช้กันมากที่สุดเนี่ย เมื่อเมษายนที่แล้วนี่สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย เมษายนหกร้อยเก้าสิบบาท วันนี้ร้านในเมืองเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบบาทนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าห่างไกลออกไปในชนบทขายกัน หนึ่งพันห้าร้อย เลย นี่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซต สี่ร้อยบาท เมื่อเดือนเมษาที่แล้วตอนนี้แปดร้อยบาท ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าออกไปชนบทห่างไกลในหมู่บ้านอีกว่ากันเป็นพันบาทร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ย ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วสิ่งที่จะต้องถามกันแล้วต้องตอบแล้วก็ถามมันก็คือหนึ่งมันเพราะอะไรมันถึงขึ้นอย่างนี้ ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ท่านก็ตอบแล้ว ราคาน้ำมันโลกมันขึ้น จีนซึ่งเป็นผู้ส่งออกปุ๋ย แม่ งดส่งออก ราคาขนส่งขึ้นอันนี้ท่านก็บอกสาเหตุก็ทราบแล้วสาเหตุ แล้วจะแก้ยังไงท่านก็บอกมติครม.เมื่อเดือนเมื่อยี่สิบห้าตุลาคมก็มีมติออกมาท่านนายกก็แถลงใครก็แถลงออกหมดมีมาตรการอย่างนั้นอย่างนี้เช่นไปเจรจากับพ่อค้าพ่อค้าบ้างไปชดเชยบ้าง แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะมีปุ๋ยสั่งตัดมาแก้ปัญหาบ้างเหล่านี้ทราบ ทราบว่าท่านได้ทำ แต่วันนี้ทำไม่สำเร็จ จึงจะต้องถามท่านอีกครับท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับท่านประธานครับว่า ไอ้สาเหตุที่มันขึ้นราคาเนี่ย ที่บอกว่าราคาน้ำมันโลกมันสูง แล้วเผอิญในปุ๋ยเนี่ยมันไปผูกเป็นวัตถุดิบที่ผูกติดกับน้ำมันโลกใช่ แล้วบอกว่าประเทศจีนส่งออกน้อยใช่ ค่าขนส่งขึ้นใช่ แต่เท่านี้ไม่ใช่คำตอบที่เราคิด มันมีข้อผิดสังเกตว่า ไอ้พวกนี้มันขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำมันโลก ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แล้วจีนส่งออกลดการส่งออกกี่เปอร์เซ็นต์ และไอ้นี่ทำไมมันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะบางครั้งท่านบอกว่าเพราะน้ำมันโลกขึ้นเพราะจีนส่งออกน้อย เหมือนกับเราเปิดทางให้พ่อค้านี่ฉวยโอกาสขึ้นสูงโดยขาดเหตุผลที่ ยึดโยง ก็พูดง่ายๆว่าก็น้ำมันน้ำมันมันขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ปุ๋ยมันทำไมขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จีนมันส่งออกน้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่มันถึงขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เราสนใจตรงนี้ ถ้าถ้ากระทรวงพาณิชย์ถ้ารัฐบาลไม่สนใจตรงนี้ ก็เท่ากับว่ารับรองแล้วให้พ่อค้าฉวยโอกาสเอาเปรียบเกษตรกร วันนี้ผมผิดสังเกตว่า ไอ้น้ำมันมันขึ้นนิดเดียวอะ แต่ปุ๋ยมันขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะถามท่านรัฐมนตรี ถามท่านประธานฝ่ายรัฐมนตรีว่า กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ได้ควบคุมราคาปุ๋ยหรือไม่ ว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ควบคุมไหม หรือคิดว่าด้วยเหตุผลว่าน้ำมันโลกขึ้นปัจจัยอื่นๆขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นเลยนี่ได้ควบคุมหรือไม่ ถ้าควบคุม ท่านเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นตัว กำหนดราคาให้เขาได้กำหนดได้ขายเท่านั้นเท่านี้ ท่านได้เอาเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นราคาของ ต้นทุนของปุ๋ย มาเป็นฐานไหม มาเป็นฐานคิดและอนุญาตให้ขึ้นราคาปุ๋ยเท่านี้หรือเปล่า หรือลอยๆเพียงแต่ว่า ต้นทุนมันขึ้นพวกคุณก็ขึ้นได้เลย อยากถามตรงนี้แหละครับว่าได้ควบคุมไหมแล้วเอากรอบอะไรเอาตัวเลขอะไรเกณฑ์อะไรมาพิจารณาควบคุมเขาแล้วให้เขาตั้งราคาได้อย่างนี้ นี่คำถามที่หนึ่งครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผม ในวันนี้ ได้ มอบหมายจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้มาตอบ ในเรื่องของ ปุ๋ยราคาแพง ของ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ซึ่ง เป็นที่ทราบกันนะครับว่า ปุ๋ยมีราคาแพงจริง เพราะว่า ปุ๋ยนั้น ได้นำเข้า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ และปุ๋ยใช้ในประเทศประมาณ ห้าล้านตัน ซึ่ง ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ปุ๋ย ที่ ราคาสูงขึ้นนั้น ในราคาต่างประเทศนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ตันละ แปดพันหกร้อย บาทไม่ใช่ แปดพันหกร้อย บาท คือเดือน ธันวาคมปีหกสอง พอปีหกสาม ขึ้นเป็น เก้าพัน สี่ร้อย บาท พอปี หกสี่ เดือนธันวา ขึ้นเป็นตันละ สามหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย บาท ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในเรื่องนี้เป็นปัจจัยต่างประเทศ เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่ในสถานการณ์ในประเทศ ก็ปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ เมื่อเดือนธันวาคม หกสอง กระสอบละประมาณ ห้าร้อยสิบ บาท เดือนธันวาคม หกสาม นี่ถูกลงมาหน่อย ประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ว่าเดือนธันวาคม หกสี่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อกี้ท่านถามว่ากระทรวงพาณิชย์มีมาตรการควบคุมราคาปุ๋ยอย่างไร ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กำกับดูแลในด้านของการปริมาณผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้จำหน่าย ตั้งแต่ร้อยตันขึ้นไป ผู้นำเข้าจะต้องแจ้งการนำเข้า การกำหนดดูแลด้านราคาผู้ผลิต ผู้นำเข้าจะต้องขออนุญาตนะครับ จากกระทรวงพาณิชย์ การควบคุมราคาปุ๋ย <coughs> โดยดูโครงการที่ต้นทุน ซึ่งต้นทุนสูงขึ้นจากต่างประเทศ และไม่สามารถที่จะกำกับดูแลในเรื่องของการนำเข้าจากต่างประเทศได้ ซึ่งต้นทุนนั้นอยู่ที่ต่างประเทศ และการนำเข้านั้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอตอบคำถามข้อแรกประมาณนี้ก่อนครับ ขอขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านสุทินครับเชิญ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมสุทินคลังแสงเพื่อไทยจากมหาสารคามครับก็ต้องกราบเรียนว่าท่านรัฐมนตรีได้ตอบไม่ค่อยได้ตรงประเด็นเพราะว่าที่เราห่วงที่สุดวันนี้ก็คือว่าเกรงว่าพ่อค้านี่จะฉวยโอกาสขึ้นโดยราคาที่ไม่เหมาะสมอยากถามท่านนะนะว่าท่านคุมราคาจริงแต่ท่านใช้กรอบใช้เกณฑ์ใช้ตัวเลขอะไรมาคุมว่าต้นทุนเท่านี้ต้องขึ้นได้เท่านี้อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าตอบอย่างท่านนั้นก็หมายความว่ายังปล่อยเป็นช่องว่างให้กับพ่อค้าเนี่ยได้ขึ้นราคาตามใจอยู่เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นข้อบกพร่องเป็นจุดโหว่ที่รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์จะต้องไปจัดการตัวนี้ให้ดีเพราะหลายครั้งนี่ไม่เฉพาะปุ๋ยหรอกครับการขึ้นราคาสินค้าทุกตัว ก็มักจะมีข้ออ้างทั้งนั้นแหละ ว่าต้นทุนมันขึ้นโน่นนี่นั่น แต่ประเด็นของมันก็คือมันขึ้นไม่สมเหตุสมผล ในเชิงคณิตศาสตร์มันอธิบายไม่ได้ ถ้าอธิบายไม่ได้นั่นก็คือ การเอาเปรียบเกษตรกร อันนี้ฝาก เพราะฉะนั้นคำถามที่สองนี่ เราก็คิดว่าเอาละเมื่อมันขึ้น ก็ขึ้น ถ้าเป็นปัจจัยต่างประเทศก็ปัจจัยต่างประเทศ แต่วิธีแก้ปัญหาจะทำยังไง ต่อไปนี้ถ้าหากว่าเราคิดว่ามันเป็นเพราะต่างประเทศเราก็จะปล่อยให้เกษตรกรเผชิญเหตุเผชิญโชคแล้วก็เผชิญชะตากรรมอย่างนั้นหรือเปล่า ผมก็ได้ทราบรัฐมนตรีสุรินทร์เคยมาตอบ ว่าเคยไปชดเชย ให้กับประมาณสอบละห้าสิบบาท ซึ่งถ้าดูแล้วหนึ่งห้าสิบบาทสอง ท่านก็บอกว่าท่านไปคุยกับพ่อค้า สามรายเขาก็ลดราคาลงให้ แต่โดยรวมความแล้ววันนั้นน่ะเท่าที่ท่านตอบเนี่ย สรุปแล้วกระสอบหนึ่งไม่เกินหกสิบบาทที่ลดลงแต่วันนี้มันขึ้นเนี่ยประมาณหกร้อยบาทต่อกระสอบ เพราะนั้นเนี่ยดูแล้วมันก็ไฟกำลังเผาตึกแปดชั้นน่ะ ไฟกำลังโหมลุกเผาตึกแปดชั้น แล้วท่านแก้ปัญหาโดยวิธีไหนท่านก็ไปยืนเอาสายน้ำฉีด ดับไฟ ได้แก้ เสียพอว่าได้แก้ แต่มันไม่สามารถจะดับเหตุได้ เพราะนั้นเนี่ยมาตรการที่ท่านบอกว่าได้ทำมาเนี่ย วันนี้เกษตรกรถึงยังเดือดร้อน ขึ้นหกร้อยบาทต่อกระสอบ บวกชดเชยบวก พ่อค้าตกลงลดให้แล้วนี่หกสิบบาทต่อกระสอบห่างไกลจากความเดือดร้อนมาก ก็เลยอยากถามท่านว่า มาตรการเหล่านี้เนี่ย ท่านมี อีกไหมว่าท่านจะต้องลดชดเชยให้เกษตรกรได้อีกเท่าไหร่ แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งที่ท่านบอก ไว้ดีด้วยว่า ในฤดูการผลิตต่อไปนี้ นอกจากท่านจะขอเงินมาชดเชยแล้วเก้าร้อยล้านบาทประมาณนั้นเห็นว่ารัฐบาลอนุมัติซึ่งมันก็น้อยมาก กับปริมาณความสูญเสียของเกษตรกรที่จะต้องเติมเข้าไป มีอีกมาตรการหนึ่งที่ท่านบอกก็คือจะนำปุ๋ยสั่งตัด เข้ามาทดแทน จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกปุ๋ยสั่งตัด ก็ส่งเสริมมานานแล้วแหละ ปุ๋ยสั่งตัดถ้าทำได้มันดีนะฮะท่านตรีครับ แต่วันนี้ก็ติดใจอีกนะครับว่า เรื่องปุ๋ยสั่งตัดก็ดีเรื่องมาตรการใดๆก็ตามที่มาทดแทนให้เกษตรกรแบ่งเบาภาระเกษตรกรเนี่ย เราดูว่าไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ ถ้าภาษาตัวคือไม่ work <coughs> วันนี้ปุ๋ยสั่งตัดพูดโก้หรู แต่ผมสอบถามแล้วชาวบ้านเองไม่ใช้ไม่ทำถ้าทำจริงๆมันดีทำไมไม่ทำเพราะ รัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมจริงจัง มันเป็นเทคโนโลยีกระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันมีศาสตร์และศิลป์นะ เพียงแต่รัฐบาลจะบอกง่ายๆว่าเอาใช้ปุ๋ยสั่งตัดปุ๋ยสั่งตัดปุ๋ยสั่งตัดมันต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีมันต้องใช้ศาสตร์ใช้ศิลป์แต่มีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่จะต้องหามาตรการชดเชยให้เกษตรกรแล้วก็ทดแทนเทคโนโลยีใหม่เนี่ย รัฐบาลและกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ทำไม่แบบจริงใจ รอๆแหละๆทำไมรอๆแหละๆมีคำนินทาว่าถ้าทำจริงมันกระทบกับรายได้ของทุนใหญ่ ถ้าชาวบ้านมาใช้ปุ๋ยพวกนี้จริงๆทุนใหญ่ก็ไม่ได้ขายปุ๋ย กำไรก็หายยอดขายก็หด เพราะนั้นหน่วยราชการบางครั้งกระทรวงบางครั้งนี่ปากว่าตาขยิบไม่ส่งเสริมจริงไม่ทำจริงผมเลยเรียนถามว่า มาตรการที่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่รัฐบาลได้ออกมาเนี่ย การชดเชยก็ดี การเจรจาพ่อค้าก็ตามปุ๋ยสั่งตัดก็ตาม วันนี้ล่วงเลยมาประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ย สามสี่เดือนเนี่ย มีความคืบหน้า อย่างไรแค่ไหน ก่อนที่เกษตรกรเขาจะหมดกำลังใจผลิตในฤดูกาลหน้าท่านช่วยตอบหน่อย ขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายสินิตเลิศไกร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ ท่าน ผู้ถามกระทู้ ได้ถามว่า เราจะมีมาตรการ ช่วยเหลืออีกหรือไม่ ผมก็ขอตอบว่า มาตรการการแก้ปัญหา คือประเด็นที่หนึ่ง กระทรวงพาณิชย์แก้ปัญหาเองซึ่งท่านก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับ และประเด็นที่สอง เราก็ได้ทำหนังสือ ไปของบกลาง จากท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่ง เรามีหนังสืออยู่ทำหนังสือไปของบกลางจาก รัฐมนจากนายกรัฐมนตรี ในหนังสือมีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วก็ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สำนักงบแจ้งว่า เป็นภารกิจ ที่ ของกระทรวงเกษตรครับ โดยนายกรัฐมนตรีมีบัญชาการให้กรมการค้าภายใน ประสานกระทรวงเกษตร ในการดำเนินการช่วยเหลือ เกษตรกร ด้านปัจจัย การผลิตอย่างเป็นระบบ และต่อมาวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปลัดกระทรวงพาณิชย์ มีหนังสือถึงกระทรวงเกษตร แจ้ง ความเห็นสำนักงบประมาณ และข้อสั่งการนายก ในวันที่เก้า พฤษภาคม พฤโทษครับในวันที่เก้าพฤศจิกายน หกสี่ คณะกรรมการส่งเสริมการใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดต้นทุนการผลิต ของเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร ให้กรมส่งเสริม การเกษตร จัดทำโครงการ บริหารจัดการปุ๋ยเพื่อของบประมาณ ในวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายน กรมการค้าภายใน เร่งรัดติดตามการดำเนินการข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี วันที่สิบเก้า พฤศจิกายน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ มีหนังสือถึง ปลัดกระทรวงเกษตร แจ้งแนวทางข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาปุ๋ย และ วันที่สาม ธันวาคม อธิบดีกรมการค้าภายใน มีหนังสือถึงเลขา สำนักงานเศรษฐกิจ เสนอให้อตก.เป็นผู้นำเข้าปุ๋ยเพื่อมาจำหน่ายโดยตรงในราคาต้นทุน และปัจจุบัน กระทรวงเกษตร อยู่ระหว่าง เสนอครม.ครับ อันนี้ครับ เป็นไทม์ไลน์ของกระทรวงพาณิชย์ ที่ไม่ใช่นิ่งนอนใจครับ มี หนังสือหมด เพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาปุ๋ยในระยะยาว เราจะต้องมีการส่งเสริม การใช้ปุ๋ยสั่งตัด โดยให้กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความรู้แก่เกษตรกร โดยผ่านศูนย์ดินปุ๋ยชุมชน ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน จะทำให้การใช้ปุ๋ยในปริมาณน้อยลง ซึ่งคำถามข้อที่สองผมขอตอบเพียงแค่นี้ เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ทำหน้าที่ ทั้งในเรื่องของ การขอประมาณของงบกลางไป และกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ จัดการในเรื่องของมาตรการปุ๋ยราคาถูกครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านเสน
ครับ
สุทินครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับกระผมสุทินคลังแสง เพื่อไทยจากมหาสารคามครับ ก็ฟังท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ท่านตอบก็ด้วยความเห็นใจท่านนะครับ ผมถึงบอกแล้วไงว่า วันนี้ผมเจาะจงอยากถามท่านนายก เพราะว่าการแก้ปัญหาปลายทางจริงๆมันอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังนี่ ท่านรัฐมนตรีกำลังจะบอกว่ากระทรวงพาณิชย์พยายามเต็มที่ ในการของงบประมาณมาชดเชย ท่านก็กรุณาบอกไทม์ไลน์ ก็เห็นใจแล้วให้กำลังใจนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยครับ แต่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่อนุมัติสักอย่าง ไม่ให้สักอย่าง ปัญหาก็ไม่ได้แก้ เพราะนั้นเนี่ย ทั้งอย่างน้อยๆกระทรวงเกษตรซึ่งจะต้องไปดูเรื่องปุ๋ยสั่งตัด จะต้องไปหาวิธีการปลูกแบบใหม่ชดเชยแบบใหม่นั่นกระทรวงเกษตร แล้วควบคุมปัจจัยการผลิตก็กระทรวงพาณิชย์ อย่างน้อยสองกระทรวงเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องเข้ามาให้เขาทำงานร่วมกันได้ ถึงจะถามท่านนายกแต่พอดูตรงนี้ยังมีช่องว่างกันอยู่ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย ผมก็ยังดูไทม์ไลน์แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าจะต้องได้รับอนุมัติหรือเปล่า ถ้าอนุมัติมา ก็ไม่มั่นใจว่าจะต้องไปเอายืนสายยางฉีดไฟไหม้ตึกแปดชั้นหรือเปล่า ก็ขนาดปัญหามันมหึมา แต่การแก้ ทรัพยากรที่ลงไปแก้มันนิดเดียว ถ้าชาวบ้านก็บอกว่า แก้ หรือทำเสียพอสาบานน้ำไม่ตาย ถ้าจับมาสาบานก็ได้ทำจริงอ่ะ ก็ไม่ตายอ่ะ แต่ทำแค่นี้พอรอดตายแต่คนตายก็คือเกษตรกร เพราะนั้นนี่ ก็เลยจะต้องถามคำถามข้อที่สามครับว่า ถ้าปัญหาหรือการแก้ปัญหายังเป็นอยู่เช่นนี้เนี่ย ฤดูการเพาะปลูกใหม่กำลังจะมา ราคาข้าวราคาพืชผลการเกษตรตกอยู่แล้วอย่างนี้เนี่ย ราคาปัจจัยการผลิตก็ยังไม่มั่นใจว่าจะแก้ได้ เราจะทำยังไงต่อ รัฐมนตรีครับช่วยบอกกับเกษตรกรดังๆที่ว่า จะต้องเตรียมตัวยังไงวางแผนชีวิตยังไงในฤดูการเพาะปลูกต่อไป ปัญหาระยะยาวมีไหมฮะที่จะต้องแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนว่า หนึ่ง การนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะต้องนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าสำหรับปุ๋ย คือถ้าท่านนายกมาผมก็จะถามท่านว่าเจ็ดปีแล้วท่านเป็นนายกนี่ ถ้าท่านทำตั้งแต่ปีที่หนึ่งท่านเข้ามาเนี่ย เจ็ดปีเนี่ยมันยั่งยืนแล้วนะจะทำโรงงานปุ๋ยทำอะไรก็ทำได้แล้ว แต่ท่านยังไม่ทำปีที่หนึ่งวันนี้ปีที่เจ็ดท่านบอกว่าจะอยู่ต่อนี่ ก็เลยอยากจะถามท่านว่าจะแก้ปัญหาปุ๋ยยั่งยืน ได้ไหม ท้ายที่สุดก็ย้ำอีกทีท่านรัฐมนตรีครับได้ช่วยตอบผ่านไปยังพี่น้องเกษตรกรหน่อยว่า เฉพาะหน้า จะเอายังไงให้วางแผนชีวิตยังไง ระยะกลางเรื่องปุ๋ยนี่เอายังไง ระยะยาว รัฐบาลเอายังไงกับปุ๋ยหรือจะนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ตลอดไปขอบคุณครับ
ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ
ครับเรียน ท่าน <coughs> ประธานที่เคารพ กับผมนายสินิตเลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่ง ท่าน สุทินได้ถามผมในเรื่องของมาตรการ ในการแก้ปัญหา ปุ๋ยแพง ผมก็ขอตอบว่า ในเรื่องของการ ใช้ปุ๋ยนั้น ซึ่งเรามีกระทรวงเกษตรอยู่แล้วเราจะต้องมีการวิเคราะห์ดินเพื่อให้ใช้ปุ๋ยตรงกับความต้องการของพืช เพื่อให้ใช้ได้ปุ๋ย ลด น้อยลง ข้อที่สอง เราจะต้องมีการ ส่งเสริม การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อ ให้ ใช้ปุ๋ยเคมีลดน้อยลง และการส่งเสริมปุ๋ยการส่งเสริมการผลิตปุ๋ย โปรแตส ซึ่งในประเทศไทยก็ยังพอมีอยู่ โดยเฉพาะในภาคอีสาน ซึ่งปุ๋ยแหล่งโปแตสนี้อยู่ในจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาเหล่านี้เป็นต้น ซึ่ง การ จะต้องมีการขออนุญาตจะต้องมีการ ทำเกี่ยวข้องกับกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเกษตรเหล่านี้เป็นต้น ผมก็คิดว่าการแก้ไขปัญหาปุ๋ย ในระยะยาว ซึ่งได้ตอบไปแล้ว ผมก็ขออนุญาต ตอบคำถามเพียงแค่นี้ครับ
ครับก็จบ
ครับสั้นๆนิดหนึ่งท่านท่านประธานครับสั้นที่สุด
ลำดับที่สามเชิญนะครับท่านสุทินเชิญครับ
ครับก็ได้ฟังทั้งหมดแล้วนี่ ก็ไม่สบายใจแทนเกษตรกรอย่างยิ่ง นะครับเพราะปัญหาทั้งในตัวกระทรวงพาณิชย์เองโดยเฉพาะปัญหาที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองที่อาจจะเข้าใจเรื่องนี้น้อยแล้วก็ทุ่มเทให้กับเรื่องนี้น้อยมาก เพราะนั้นก็ฝาก เพียงแต่เป็นเรื่องฝากนะครับว่า ลำพังเพียงที่ท่านตอบและทำเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ ที่สำคัญมากที่สุดก็คือท่านต้องตามทันพ่อค้าด้วย แล้วมาตรการทุกอย่างที่ทำลงไปต้องจริงใจกับเกษตรกรจริงๆแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยนะฮะ เราใช้จ่ายเงินเพื่อการอื่นเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยชีวิตเกษตรกรไม่ให้เขาผลิตได้ขายกำลังใจที่จะผลิตเนี่ย เราจะสูญเสียเศรษฐกิจอีกเยอะการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไม่มีทางเกิด ถ้าเกษตรกรทางรากหญ้ายังจมยังจนแล้วก็ยังล้มเนี่ย ท่านจะแก้ปัญหาอะไรก็ไม่มีทางได้ในที่สุดผลรวมของประเทศมันก็จะเจ๊งไปด้วยกันทั้งหมด ฝากตระหนักครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณท่าน <coughs> สมาชิกท่านสุทินและท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านสุทินก็ตั้งคำถามแบบให้เกียรติรัฐมนตรี